ที่นี่ แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีครับผม เอ แปดเจ็ด ขายรถไปน้ำเล่นดนตรีพร้อมครับวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆ มีรถสวยๆรุ่นยอดนิยมอีกคันหนึ่งมานำเสนอครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราเลยนะครับสำหรับช่องโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับเบอร์โทรผมเดี๋ยวแปะไว้ข้างล่างนะครับอ่าไล่กับเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรได้เลยครับ มื้อนี้ผมมีนี่ครับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบสอง นะครับตัวร่องท็อปเลยตัวนี้ตัวร่องท็อปรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยมากๆเลยคันนี้ไม่หน่อยน้ำครับอ่าราคาเดี๋ยวฟังกันท้ายคลิปแสนต้นๆครับอ่ามาชมกันครับ โดยรวมนะครับสีสันตัวนี้นี่ผมตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ไฟหนาใสๆนะครับไฟหนาใสๆแบบนี้เลยไฟหนาใสๆครับผมกระจังหนาเป็นโครเมียมสวยๆนะครับผู้ใดที่หารุ่นนี้อยู่ผมว่าคันนี้บ่ผิดหวังครับผมนี่สีสันสวยๆล้อแม็กขอบสิบห้านิ้วจากโรงงานนะครับจากโรงงานเลย อ่าแม็กตัวท็อปก็สิเป็นลายนี่แหละ แม็กตัวท็อปก็สิเป็นลายนี่ ด้านข้างสีสันสวยงามได้มือเปิดโครเมียม อ่ามือเปิดโครเมียมตัวนี้มาจากโรงงานนะครับมาจากโรงงานบ่ได้มา บ่เป็นขอบเนาะอ่าเป็นมือเปิดโครเมียมเลย ด้านหลังก็สวยๆแบบนี้ครับมือเปิดโครเมียม ยางเต็มทุกเส้นทุกวงนะครับยางเต็มทุกเส้นทุกวงเลย อ่าด้านหลัง ด้านหลังนี่ไฟท้ายสวยๆ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้บ่แตกบ่ลาบ่บินครับสีสันสวยๆไฟเบรกดวงที่สาม อ่าพร้อมสปอยเลอร์หลังเนาะพร้อมสปอยเลอร์หลัง มาด้านซ้ายนี่มาด้านซ้ายเฮากะ ไฟท้ายสวยๆครับไฟท้ายสวยๆบ่แตกบ่ลาบ่บินเนาะอ่า ฝนเริ่มมาแล้วรีวิวท่ามกลางสายฝนกันไปเลยครับน่าจะบ่ตกแห้ง ด้านซ้ายกับสีสันสวยๆครับ อ่ารับรองว่าไปใส่กัน สบายแหละครับเอาไป ใส่กันได้เลยล่อๆเลยบ่ต้องไปเก็บยังเพิ่ม ด้านซ้ายไฟหน้าก็ยังใสสะอาดนะครับใสสะอาดสวยๆแบบนี้เงาๆฉ่ำๆ อ่ามาเบิ่งที่ กระจกบานหน้า กระจกบานหน้าจะเป็นของนิสสันอยู่นะครับยังบ่เคยเปลี่ยนบ่เคยแตกเนาะอ่าภาษีหกเก้าภาษีหกเก้ากันไปเลย ใช้กันยาวๆอ่าฝนเริ่มมาเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับยังบ่ตก ภายในอ่าภายในตัวนี้เป็นบ่อผ่านะครับมันจะเป็นบ่อผ่า อ่าบ่อผ่าสีดำ แบบนี้นี่ สวยๆสะอาดสะอ้าน ผ่าหลังคาก็สวยนะครับผ่าหลังคาก็สวยๆ สะอาดขาวๆ พื้นพรมนี่ยิ่งสะอาดเลยครับพื้นพรมยิ่งสะอาดเลย บอกว่ามีขาดนะครับเป็นผ่าเดิมเลยเป็นผ่าเดิมโรงงานเพิ่นเลยอ่าตัวนี้ได้แอร์แบ็กคู่พอมันเป็นตัวร่องท็อปแล้วเป็นแอร์แบ็กคู่ช่องแอร์สวยๆอ่าช่องแอร์สวยๆก็อ่า แผงประตูตกแต่งข้างในก็เป็นโครเมียมครับนี่พอเป็นตัวร่องท็อปเนาะโครเมียมมาเบิ้งน็อต น็อตก็ยังบ่ท่านขยับนะครับยังบ่ขันยังบ่ขยับเลย อ่ะสวยๆกันเลยล่ะ ด้านท้ายฝั่งผู้โดยสารนี่ครับ เบาะยังสวยๆแน่นๆครับเบาะสวยๆแน่นๆทุกจุดนะครับ เบาะทุกจุดสวยๆแน่นๆเลย ขาเดิมๆโรงงาน ขาเดิมๆโรงงาน เดี๋ยวมาเบิ่งด้านท้ายอย่างน้อย นี่ด้านท้ายเริ่มต้นจากความเดิมมาเลย น็อตฝาท้ายเดิมๆยังไม่ขยับอืมกระจกบานหลังก็ยังมีตานิสสันคือเก่า ตะเข็บร่องน้ำฝนเดิมๆเม็ดอากเดิมๆนี่ฟังนี่ก็เดิมๆเม็ดอากเดิมๆร่องน้ำฝนเดิมๆน็อตฝาท้ายยังไม่ขยับนะ เบื้องส่วนห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้ครับสะอาดสะอ้านอ่ามีถาดร่องในสองชั้น นี่อุปกรณ์อยู่ครบยางอะไรแม่แรง บอกเบิกอยู่ครบ พื้นพื้นเหล็กก็ยังสวยบ่มีสนิมเลยนะครับบ่มีสนิมเลย บ่ถลอกเลยก็ว่าได้ อ่าฝั่ง ขวาผู้โดยสารตอนหลัง แผงประตูยังสวยครับแผงประตูสวยๆมือเปิดโครเมียมทุกจุดภายนอกภายใน นี่ครับสังเกตรถพื้นพรมเพิ่นนี่สวยสะอาดอีหลี อ่าเบาะแน่นๆหลังเบาะคนขับ หลังเบาะผู้โดยสาร แน่นๆนะครับแน่นๆบรรยากาศดีครับวันนี้ท่ามกลางสายฝน แผงประตูฝั่งคนขับ เดิมๆกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้านะครับกระจกบานขึ้นลงไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นี่พวงมาลัยก็ยังสวยเนาะ รถคันนี้เพิ่นดูแลรักษามาดีนะครับแต่แบบสวยๆ อ่า เดี๋ยวเบิ่งเลขไม่ เลขไม่หน่อยครับก็นี่แสนสามหมื่นแปดพันรถมือเดียวป้ายแดงเลขไม่หน่อยตัวร่องท็อป อ่าวิทยุเล่นซีดี อ่ามีแอร์แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับอ่าแอร์ดิจิตอลตัววีเป็นแอร์ดิจิตอลพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับปรับดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยวิทยุนี่ค่อนข้างสิ สะดวกสบายเบาะหนังเบาะนั่งฝั่งคนขับแน่นๆหนาๆแบบนี้อ่าโลโก้สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่นะครับสติกเกอร์อ่ามาตรวัด อ่าน็อตประตู น็อตประตูมองเห็นบ่ครับยังเดิมบ่มีการค่ายเนาะอ่า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าประหยัดนะครับสำหรับอ่า Nissan Almera เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หนึ่งพันสองร้อย ซีซี อยู่ในโหมดของ รถอีโก้ค่านี่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เครื่องสามสูบเพราะว่าเบิ้งความเดิมก่อนครับ น็อตเนิร์ดกันยังสวยนะครับน็อตฝากระโปรงสวยๆอ่า น็อตฝากระโปรงสวยๆฝากระโปรงเดิมๆครับฝากระโปรงเดิมๆอ่าฝากระโปรงเดิมๆแบบถอดเคลียร์สีมาอยู่มั้งอ่านี่ น็อตฟังนี่ก็ยังสวยอยู่นะครับ แต่เข็บซุ้มซอกเดิมๆแบบนี้ อืม มาที่คานหน้า คานหน้าก็เดิมนะครับยังสวยอยู่คานหน้าเดิมๆแบบนี้แหละ สวยๆเป็นสีพื้น ฝั่งขวาก็เดิมๆสวยๆแห้งๆครับนี่ เพจเผิดอยู่ครบ เพจเผิดอยู่ครบเครื่องผมว่าสะอาดดีเลยคันนี้เครื่องมีความสะอาดความใสดีเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งครับ สตาร์ทเครื่องกันเลย นี่ ยิบเบาๆครับ เบาๆเดินเรียบๆนิ่งๆแบบนี้บ่สั่นบ่ค้อนนะครับรับรองว่าอายเอ่ยบ่มีแน่นอน เบิ้ง ครับผม อ่ากระแสเบิ้งบ่อายครับนี่เครื่องเดินนิ่งๆเรียบๆแบบนี้อ่านาเอาไปใส่ครับอ่าเดี๋ยวมาฟังราคากัน สำหรับ ผู้ใดที่หารถที่ประหยัดอยู่แล้วก็ได้รถถือว่าปีใหม่นะครับเราก็ได้ตัวท็อปนำ รถมือเดียวป้ายแดงไม่หน่อยไม่แค่แสนสามกว่าอ่าถือว่าน่าใส่นะครับสำหรับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบสาม คันนี้ผมเปิดราคาเบาๆ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทผู้ใดสนใจก็โทรมาได้เบอร์โทรผมอยู่มุมล่างครับอ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเฮานะครับสำหรับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมครับผมกับอ่า Nissan Almera คันนี้ก็ที่ฝากไว้ซ้ำนี่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
รถบ้านมือสองราคาถูก คัดสรรรถคุณภาพ บริการด้วยความซื่อสัตย์ และจริงใจ อยากซื้ออยากขายขอให้บอก ใกล้ไกลส่งได้ถึงที่ ที่นี่ แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์